เอาแค่เส้นก็พอ
พยายามไม่บังให้กับคนวิ่งไปวิ่งมาไง
พี่บ้า จะบ้า
น้องน้องเข้ามาตรงนี้ลูก นิ่งไว้
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
โอ้ยแกพี่คุณดีเหรอ
อ้าวลืมของลืมของ
อุ้ยตกใจ เกือบดีแล้วไงกู
กินได้ โอเคแค่นี้ก็โอแล้ว ไม่ใจ พี่ร้อนไหม อ้าว กิดสิกิด
น้องแจ้ น้องแจ้
ไม่